สวัสดี
ทุจ้า
สวัสดีพี่น้องวันนี้กินข้าวกันยัง
นี่นี่
ตำบักถั่ว
นี่เอาไป
ตำบักทั่ว ตำบักทั่วจ้าอันนี้ย่างกระเพาะหมูจ้า
กระเพาะหมู
มาแซ่บๆเอาใช้เกลือไป
เย็นบาดเนาะ
<laughs>
โอ้
<laughs> เวรกรรมตั้งแต่
มาได้จ้าเด้อแซ่บๆน้ำกัน
ใส่ไก่
บักทั่วกับบักทั่วเหี่ยวแหละว่าแต่ห้ำผู้เฒ่า
ไม่พาไปหาหมอนะจะบอกให้
อืม
หยับไปอีกสิไม่เห็นเราเลย หยับไปแหน่ไม่เห็นเรา
นับไปแน่เขาแง่กูมา
ทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่น่ารักเลยนะ
อืม
กินเสร็จ
ผมป้าไปว่า
จกข้าวมา อือ
โอ้แซ่บด้วย
กินอ่ะ
ตัวถึงสีเหี่ยวแต่ว่ากระแฉะไหม
อ้าวของผู้เฒ่า แซ่บๆนวลๆ
ของหมักกันเนาะ
นุ่มกล่องชัดไหม
เอา
ชัด เมื่อคืนนี่ว่าแต่เพิ่นไปไสเอาแต่เพิ่นอยู่ทางนอกน้องสิออก
ไม่ใส่ นั่งขาบ่
นอนอยู่เก้าอี้ในห้อง
ไม่เสาขึ้นไปนอนไม่เสา
นอนจังเช้าครับ เฮาซ้ำไปดีไว้ได้ก็ดี
มันหูเลย
โอ้หูเรื่องก็หันบ่หูเรื่อง
ยังไม่เอาหัวชนละมา ชี้ชี้เนาะ
สร้างแล้ววีรกรรม ก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ
กัดแต่ที่ปะเขือ
อืม
งามจังวะ
นมจีน แซ่บ
มันนี่คือสิควันน้ำเนาะ
อืม
ถอนน้ำไปซื้อขวดเบิดตั้งแต่อยู่ออเตอร์เดิน
บ่เฮากินข้าวมันคือสิคือสิควันน้ำว่ะ
อืมเอามาพูด อากาศมันร้อน
มันเหาะหลาย
นอนมีน้ำเยอะมันธรรมดา จริงไหมจ๊ะ
อาโล
ยิ้มแย้มแจ่มใส น้ำใสไว้ในน้ำขุ่นไว้นอก <laughs> สุภาษิตโบราณท่านว่าไว้ น้ำใสไว้ในน้ำขุ่นไว้นอก
คนอื่นยังสิได้รู้ว่าเราเป็นจั่งใดมา
ใช่
ถ้าบ่พอใจก็บอกว่าเราบ่พอใจ
อืม น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก ยังไงมันก็ขุ่นอยู่ดีนั่นสู่แล้วน้ำขุ่นไปเด้อ
บัดสิตำแจ่วบักเขือ ขาดพริกสดเด้อมามื้ออื่นเด้อ คือเมนูแจ่วบักเขือยามใดนี่แซ่บแซ่บ
อ้าวรูปรอ
คือแหงบ่ได้
มันมันก็บ่กลมกล่อม เนาะ
นี่ละ
ถ้าใส่พริกป่นมันก็บ่กลมกล่อม
นี่ละขนาดเด้อ อันไปเห็นอยู่ไสมาไสก็อย่าเข้าใกล้เพิ่นเด้อ คนผู้นี้นี่ อืม
มันก็ได้วะ
อืมตัวอันตราย
มีน้องบอกพี่บ่
มีปีบอกเนาะ ชะชะ ตอนหนาเพิ่นบ่เฮ็ดเฮ็ดยามเผลอ
แต่เจ้าของยังกัด จงมายังผู้อื่นน่ะ
ผู้รูปเศร้ารูปแดงแห้งกัด จน ผู้แขวจนเปลืองเลย กัดปรับเพราะว่าพี่ก็เป็นไข่แล้วบาด
อย่าว่าซีเถาะ
ซ้ำเอา
หายซื่อๆ
อืม
ยามเราหายเราจักคือหยังมันโดดลงมามันเอิ้นเรา มาเอามาเอา มาเฮ็ดบ่คือ บ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่นี่เนาะ ยามเฮ็ดลืมคิด พอเฮ็ดผิดแล้วเอาแล้วบัด
คิดเห็นนะบัด
อืม ยี่มันยังจักคิด โอ๊ย
เฮ็ดผิดบ่ฮู้ว่าเฮ็ดผิดที่ยังบ่จัก
อืม อืมไปแล้ว อิ่มแล้วก็พอ มันยังจักคิด
ยัง
แซ่บดีเด้เนาะ
อืม
แซ่บคือยุบหน่อยแท้
อืม
อืมมัน
กูว่ามันบ่แซ่บแล้วคือเป็นจังซี่
อ่า
แซ่บบ่หยังแซ่บอยู่บ้าถ้าว่ามันบ่แซ่บเลยเจ้าว่ะคันแซ่บนี่เบิด
อืม
มันเบิดแล้ว
แล้วไปบ่เป็นเนาะ
<coughs> คือยุบหน่อยแท้
พ่ออย่าว่าข้อยอยากอายเดี๋ยวซื้อดอกข้อยจังบ่อยู่หานี่เพื่อนเขาย่อสดๆแล้ว
นั่นปูลาปลาปลาหยัง เสียสดตรงนี้แล้ววะ
นี่บ่ปากแซ่บเลยบ่เฮ้ยมันจะเกาะ
ผู้ได้เฮ็ดน่ะนะ
อยู่ท้องเผอิญ
อืม
แซ่บสดตะตีแล้ววะ เอาว่าคือสิบ่แซ่บแล้ววะ
โอ้ย น้องชายเพิ่น เจ้าของที่
อืม
เจ้าของที่ อยู่บ้านท้องคอนหาดสลึง เจ้าของที่แถวหาดสลึง จริงๆท้องค่อนรีสอร์ทหั่น อยู่หาดสลึงหั่น แต่แต่ก่อนก็ของพ่อใหญ่ศรีนั่นล่ะ เอื้อยเพิ่นขาย
โอ้ยังงานไปถาม
อืมขายแล้ว มันโทษให้น้อง
ผู้ยิ้ม ผมก็งานไปสองโอ้
ขายให้เขามา
งานกับวัดตกใจดิ
ขายแล้วก็มาขาย
เสียขวัญเบิด
ขายให้บักสีแต่ว่าเงินเอื้อยเอาจั่งซี้นะ หลายดอกแล้วล่ะ
เอาน้ำมาเปล่า
อืมจังว่าไปได้แล้วจังว่า พากันเป็นแนว โอ้มันเป็นจั่งซี้เนาะคน น้องก็คนแบบนั้น แบบว่า เรื่องมูลเรื่องมั่งกูบ่อยากเป็นคนอยากได้ จักมักได้นะ จั่งใดแล้วก็แล้ว ก็เป็นจั่งซั้น เว้าหลายอย่าห่างอะพอแล้ว อยู่ไปกดให้แหน่
เกี่ยวกับเบิร์ดหรอ
ดูดูดูนี่จ้า